คือย่ำเศร้านะครับเขาจะมีอาหาร
ครับ
อาหารที่เกลือเขาก็จะมี ห้ำนะครับ ห้ำสามถ้วยนะครับแล้วก็เป็นมันมักยีสามถ้วย
ครับ
ผสมกัน
ครับ
แล้วก็ให้เขากิน
อืม
อ่าแต่ว่าของผมนี่เกลือเศร้าแรง
ครับ
เพราะไอ้นี่เกลือเศร้าแรง
โอ้
เอ่อแล้วก็พ่อพันธุ์ใส่ตัวเดียวครับ
ครับ
ข้าวท้องก่อน
โอ้ซื้อเขานะ
แมน
โอ้ม่วนเนาะ
มวนเป็นไตอิจฉาหมูเนาะ ผู้เดียว
<laughs> ซื้อคนนี้มาม่วนซ้ำซ้ำซื้อหมูเลย
แมนเราที่พิเศษกว่านั้นคือผู้เดียวมีเมียหานี่ไหม
โอ้เมียหาเลย
โอ้ยเป็นตาอิจฉาคักเนาะ
อิจฉา ครับ
มามามาพ้องก่อนมาผมนุ่งไว้
อืมคักขนาดเลย
มามามา ว่าหมูโตอ่าหมูนี่นะครับท้องแรกลูกเขาสิหน่อย
ครับ
พ่อท้องสองไปนี่ลูกหลายเลยครับ
ให้ลูกดกเลย
ดกเลยครับ
อืม
สายพันธุ์นี่ลูกดกครับเลี้ยงง่ายลูกดกโตไว
ครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับทัสไทยบ้านคือเก่านะครับผม ครับเมื่อนี้ครับกับมาอยู่นะครับเอ่ออ่า ฟาร์มนะครับหมูป่าของอ่าพี่ต้นทุ่งกุลาChannel นะครับผมซึ่งเป็นยูทูบเบอร์นะครับชื่อเสียงครับอ่าโด่งดังในเขตภาคอีสานของเรานะครับผมครับเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งนะครับการเลี้ยงหมูป่าของพี่ต้นทุ่งกุลาChannel นะครับผมอ่าเดี๋ยวไปพบพ้อกับพี่ต้นครับผมอ่าสวัสดีครับพี่ต้นครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับพี่ต้นครับแนะนำตัวจักหน่อยนะครับผม
อ่าสวัสดีครับผมต้นทงกุล่าครับอ่าพี่กัดอยู่ดีกอยู่บ้านจานตำบลทงกุล่าอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม
ครับผมอ่าหมูป่าของเฮาทั้งเบิดมีจักตัวครับพี่อยู่นี่
หมูป่าของผมนะครับอ่าของอ้ายก็มีอยู่ หมูป่ามีทั้งหมด ถ้าเอาพอพอแม่มันนี่มีตัวผู้หนึ่งโตตัวแม่ห้าโตเป็นหกโต
ครับ
แล้วก็ลูกนี่มีอยู่สิบเจ็ดโต
ครับ
นะครับ การรวมทั้งหมดสิบเจ็ดบวกหกเป็นยี่สิบสาม
ก็คือ ครับยี่สิบสามตัว
ครับผม
อืมก็คือเฮาก็แบ่งสัดส่วนเห็ดเป็นคอกเนาะ
ครับผมครับ
คอกก็คือเห็ดเป็นคอกไม้
ครับ
ครับหลังคาก็สิเป็นหลังคาสันไทย
ครับผม
โครงเหล็ก
ครับ
ไม้ก็คือเป็นไม้หยังครับที่เฮาเห็ดนี่เป็นยูคา
ไม่ ไม่ย่างครับไม่ย่าง
ไม้ย่างเฮา
ครับผม
อ๋อ ครับ อันนี้เป็นเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์บ่ครับตัวนี้คอกนี่
ตัวนี้นี่มันจะเป็นหมูอ่าแม่ลูกอ่อนหมูแม่ลูกอ่อน
ครับ
อ่าจะมี สองตัวนี่มันนิสัยดีมันสิซื้อค่ำกับคุ้น
ครับ
นะครับไอ้ค่ำนี่จะขาขาว ไอ้คุ้นขาดำไอ้ค่ำขาขาว
อืม ครับ
นะครับ ค่ำกับคุ้นสองตัวนี่ ตัวหนึ่งออกลูกได้ ได้ลูกเจ็ดตัวหนึ่งได้ลูกห้าเป็นลูกสิบสอง
ครับ
ลูกสิบสองตัวคอกนี่
อืมคอกนี้
นะครับ ครับผมครับหมูตัวนี้ก็เลี้ยงมาตั้งแต่ตัวน้อยๆซื้อมาจากน้องบอมเนี่ยตัวนี้ซื้อมาราคาแปดร้อยบาทครับผม
ครับ
โตโตละแปดร้อยบาท
ครับ
อันนี้เลี้ยงมาปีนึงแล้ว
อืม
เป็นหมูนิสัยดีครับนิสัยดีแล้วก็ ท้องแรกท้องแรกที่เพิ่นคลอดเนี่ยคลอดหากระเจ็ดเนี่ย ถือว่าเป็นท้องแรกแต่ว่าในภาษาของหมูป่าลูกผสมเข้าก็ถือว่าให้ลูกหลายอยู่
ครับ
นะครับให้ลูกหลาย
ครับ
นี่ครับนี่
อ่า เขาใส่เวลาจักเดือนครับจังขอด
อ่าเวลาตั้งท้องแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
อ่าครูบาอาจารย์เพิ่นบอกว่าร้อยยี่สิบสองวัน
ครับ
แต่ว่าไอ้ไอ้กับบ่ได้อันนี้ไหมบ่ได้ซ่อมปานใดไหม
ครับ
หูแต่ว่าทับแล้วก็ท้องท้องลงกะขังเขา พ่อหมูเขาท้องลงปั๊บเขาเตรียมสิคลอดเนี่ยเขาจะ อาคาบหมูเฟื่องหมูหยังจังซี่แหละ
ครับ
คาบเขาสิเฮ็ดหั่งพอเฮ็ดหั่งเขาต้องขังเขาขันบ่ขังที่ถึงหมูที่อยู่ข้างนอกเห็นบ่ครับมันจะมีสัดส่วนหมูที่อยู่ข้างนอก
ครับ
เขาสิกวนไหมครับ เพราะกวนอาจจะมากินลกกินหยังกินไปกินมากกับล่ามกินลูกน้อย
อืม ครับ
ทำลายลูกน้อยของอันรบกวนการคลอดนะครับ
ครับ
ก็เลยนี่แหละครับ ต้องขังไว้จังสี่ครับคอกนี่นะครับ
อืม
ส่วนคอกนั้นเป็นน่องกระแตครับเบื้องน่องกระแตบ่
อันนี้คือน้องกระแต
ครับน่องกระแตน่องกระแต
อ๋อ นี่น้องกระแตเนาะ
นี่ครับ น่องกระแตตัวนี้ได้มาจากพี่เจี๊ยบครับพี่เจี๊ยบที่
ครับ
อยู่สุวรรณภูมินะครับ
ครับ
ธนกิจฟาร์มนะครับพี่เจี๊ยบ
อืม
พี่เจี๊ยบเอาไหมาตัวละแปดร้อยห้าสิบเอาน้ำเหล้ามาหาโตครับ
ครับ
นี่เป็นน่องกระแต น่องกระแตนี่ก็เป็นท้องแรกคลอดมาแล้วก็ให้ลูกทั้งหมดกะ หาโต
ครับ
นะครับให้ลูกหาโต
หาตัว
ครับผมครับ
อืมคือคือเขาเฮ็ดเป็นล็อกเป็นล็อกแน่เนาะ
เป็นล็อกเป็นล็อกครับ
ครับ
เดี๋ยวเข้าไปเบิงหมูโตข้างนอกป่ะครับ
ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งข้างนอกครับ
หมูโตข้างนอกนะครับโตที่เอ่อที่ ว่าว่าเขาเป็นยังไงมีพ่อแม่พันธุ์นำเดี๋ยวเอา
ครับผม
พักแปะเขากินนะครับ
ครับผม
ตัวนี้จะเป็นอาหารว่าง
ครับ
อาหารว่างอาหารเสริม
เขาก็ดีเป็นกินพวกเอ่อพืชผักเอ้ย พวกผักกระเฉดมาครับ พวกนี้
แมนครับกาซิมี่ผักเกษตรผักผงชูรส
ครับ
ผักเกษตรกับผักผักผงชูรสนี่ ครูบาอาจารย์เพิ่นบอกว่าบ่ให้อันนี้ครับบ่ให้หมู อันแม่ลูกอ่อนกินหรือให้เขาจะบ่มีน้ำนมให้ลูกนะครับกาที่ให้กินได้แต่หญ้านะครับ
ครับ อืม พวกหญ้าเนาะ
ครับตัวนี้จะเป็นหญ้าหวานนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะเอาไปให้โตที่บ่ได้ให้นมลูกนะครับ
ครับ ครับ
ไปเอามาแล้ว
อันนี้คือให้ตัวที่บ่ได้มีลูกเนาะ
แม่ นะครับ คือย่ำเศร้านะครับเขาจะมีอาหาร
ครับ
อาหารที่เกลือเขาก็จะมี ห้ำนะครับ ห้ำสามถ้วยนะครับแล้วก็เป็นมันมักยีสามถ้วย
ครับ
ผสมกัน
ครับ
แล้วก็ให้เขากิน
อืม
อ่าแต่ว่าของผมนี่เกลือเศร้าแรง
ครับ
เพราะไอ้นี่เกลือเศร้าแรง
โอ้เสาเลี้ยงเลย
ครับผมครับ อันนี้ก็จะเป็นอาหารว่างให้เขา นะครับเข้ากะเหตุงานเกียรติๆเขากะมานั่งเหรียญน้ำเขาครับมามาลูกมา มาเร็วมาเร็ว
อืมเดี๋ยวนี้เขาแยกเนาะตัวนี้
แอนเขาไก่แยก อ่านี่ ตัวนี้กำลังทับไม้ครับตัวตัวนั้นกำลังทับไม้
ครับ
ไอ้หลอดนะครับตัวนี้กระติบกับกระต๊อบนะครับตัวกระติบเนี่ยสามเดือนแหละครับท้องสามเดือนตัวกระต๊อบท้องสองสองเดือน
อืม ก็คือเขามีทองแล้ว
ครับผมครับเอ่อแล้วก็ พอพันธุ์ใส่ตัวเดียวครับ
ครับ
เท่าท้องก่อน
โอ้ซื้อเขานะ
แมน
โอ้ม่วนเนาะ
มวนเป็นตาอิจฉาหมูเนาะ ผู้เดียว
<laughs> ซื้อคนนี้ม่วนซ้ำซ้ำซื้อหมูเลย
แมนเราที่พิเศษกว่านั้นคือผู้เดียวมีเมียหานี่ไหม
โอ้เมียหาเลย
โอ้ยเป็นตาอิจฉาคักเนาะ
อิจฉา ครับ
มามามาท้องก่อนมาผมนุ่งไว้ลูก
อืมคักขนาดเลย
มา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  นี่นะครับ
อ๋อ
กาหมูปลาขันเข้ามาเด่นกับเขาเรื่อยๆเขาก็สิคุ้น
ครับ
คุ้นครับว่ามีอย่าง เด่นน้ำเขาใดนะครับ
ครับ
หมูปลาตัวนี้เป็นหมูปลาลูกผสมมาเป็นหมูเลือดสูงนะครับ
ครับ เป็นพันธุ์หยังครับพี่
มันเป็นลูกผสมนะครับลูกผสม ครูบาอาจารย์พูดว่าผสมลูกผสมจักผสมอย่างแต่ว่าบ่แม่นเหมย
ครับ
บ่แม่นเหมยขันเป็นเหมยมันสิหูตกนะครับ
อืม อายุเขาได้จักเดือนแล้วครับตัวนี้
หมูนี่บ่ครับหมูนี่เป็นรุ่นเดียวกันหมดเลยครับหมูในคอกนี่อ่า
แม่น อืม
หมูปีน้อยๆนะครับ ประมาณปีกับหนึ่งเดือนนี่แหละครับ
ครับ
นี่เขาก็มากินน้ำเฮานะครับเขามีเวลาเขาก็มาเล่นน้ำเขานะครับ
อืม
พ่อได้คลายเครียดนะครับ
ครับ
อ่าเมื่อยนี่กลับมากลับมาแต่ว่า ตอนนี้เนี่ยอ่าบอกพี่น้องตรงๆก็คือ ตอนนี้นะ เมียหน่อยภรรยาหน่อยน้องหน่อย
ครับ
เมียผมซื้อหน่อย
ครับ
<laughs> ก็ได้เอินเมียหน่อย
เขาก็เลยเมียน้อย
แมนบัดนี้ โศกหมานปีนี้ก็ได้ได้ลูกเนาะเมียท้องหาเดือน
ครับ ครับ
นะครับเมียท้องหาเดือนโศกหมานได้ลูกก็เลย ว่า สิปล่อยออกหมดได้ครับ
เสียปล่อยหมูออกไปเลย
หมดเลยเพราะว่ามันไม่มีเวลา
ครับ ครับ
ก็ตามที่หูกันอยู่ตามที่น้องทัดหรือว่าพี่น้องหูจักอยู่ก็คือเฮ็ดหลายอย่าง ว่าจะเป็นเฮ็ดการเกษตรเฮ็ดคลิปนะครับ
ครับ
แล้วก็เฮ็ดงานอื่นนํ
ครับ
สู่ชีวิตลูกคนทุกคนยากนะครับ
ครับ
บัดท่านี่ก็เลยตัวนี้ก็สิปล่อยออกจาก สิปล่อยหมดอยู่แต่ว่า อยากให้ยกคอกนะครับขอคนดีคนมีใจฮักคือกันไหมเอาไปเอาไปเรียก
ก็คือปล่อยเบิดคอกเลย
แม่นครับแม่น
ครับเสียปล่อยไรไปไหนครับอยู่นี่
น้องหน่อยเพิ่นว่า อันสี่หมื่น
สี่หมื่น
สี่หมื่นแม่แม่หกครับลูกสิบเจ็ดครับ
ครับก็คือยกคอกเลย
ครับผม
ราคาสี่หมื่นบาท
ครับผมครับแล้วก็นอกนั้นจะเป็นหมูทองหมดเลยนะครับ
ครับ
หมูทอง
อืม
นะครับท้องมีจะมีทับ มีทับตัวหนึ่งแล้วก็มีท้องสองเดือนท้องสามเดือน
ครับ ครับ
แล้วก็หมูแม่ลูกอ่อนลูกสิบเจ็ดโตนะครับ
อืมก็คือมีหมูทองนำเลย
ครับผมครับหมูอยู่ดีนิสัยดีครับ
ครับ
แล้วก็ ถ้าไปขายเป็นอ่าถ้าเข้าไปเลี้ยงขายลูกเป็นบ่เพื่อไปเฮ็ดเป็นหมูหันนะครับถ้าหูบ่ตกหูตั้งจังซี่เดีย พ่อค้าเขาสิซื้อครับคันหูตกครูบาอาจารย์เพิ่นก็ว่าเขาบ่ค่อยมักปานไหนนะครับ
ครับ ครับ
เนี่ยอันนี้ผมก็บอกตามครูบาอาจารย์เนาะครับ
อืม
ถามว่าเสียดายบ่น้องทัดเสียดายบ่อย่างคักเลย นะครับหมูเพราะว่าเลี้ยงมาตั้งแต่น้อยไหม
ครับ
เลี้ยงมาจนขุ่น บัดท่านี่ โดยความที่เขาบ่มีเวลาไหมครับ
ครับ
บ่มีเวลาก็เลยเสียดายในอย่างน้อย
ครับ ธุรกิจหลายวันเถอะ
ครับมันก็ต้องสู่หลายทางนะครับสู่หลายทางเฮ็ดหลายทาง
ครับ อืม
คัน ข้าแต่มาเฮ็ดหมู่นี่มันก็บ่ได้ไหมครับ
ครับ
นะลางเทื่อติดธุระไปถ่ายถ้ำไกลๆจังซี่
ครับ
หรือว่าคิวงานตัดต่อเนาะ เพราะว่าทั้งถ่ายถ้ำทั้งตัดต่อทั้ง เป็นพิธีกรทั้งหยังเองเบิดเลยแหมทั้งตอบคอมเมนต์
หลายอย่างครับ
หลายอย่าง
ครับ
บัดนี้ตะกี้มีอันเมียน้อยน้องน้อยเล่าซอย เดี๋ยวนี้ก็สิโตนเมีย
ครับ
เมียเมียกับท้องเริ่มใหญ่เนาะ ก็อยากให้เมียพักผ่อน
ครับ
อยากให้คุณภาพชีวิตกับลูกหลายกว่า
อืม
นะครับตัวนี้
ครับ
ขอคนที่เอาไปเลี้ยงอีหลีล่ะครับ
คนที่ใจรักเนาะ
คนที่ใจรักเราเอาไปเลี้ยงอีหลีไปขยายพันธุ์
ครับก็ไปต่อยอดเอา
ไปต่อยอดเอาครับ
ครับก็พื้นที่ของเราก็ก็ถือว่าบ่ได้กว้างเนาะมันก็
บ่บ่บ่พื้นที่
เป็นพื้นที่ ก็สมกับกับหมูที่เราเลี้ยง
แมนแมนตัวนี้ก็ถือว่าบ่ได้แออัดครับอยู่ได้เขาอยู่ได้สบายเลยนะครับ
ครับ ก็ศัตรูเขาก็เป็น บ่สามารถเข้ามาได้เนาะเฮาเฮ็ด
แมนครับอันนี้ก็จะเป็นจะมีพวกเป็นลั่วเล็กครับ
เป็นรั้วเหล็ก
ลั่วเล็กตาข่ายเล็ก
ครับ
นะครับศัตรูเขาก็คืออย่าให้พวกหมาจรจัดหมาหยังมา
ครับ
พวกหมาจรจัดมานี่อันตรายครับคันเขามาได้เขาจะมากวนลูกหมูไหมครับ
อืม ครับ
ตกมาแล้วกับปีนี้ตกมาปีนี้เท่าแห้ง
ครับ
อายุหัวจะได้สิบเจ็ด
<laughs> สิบเจ็ดหรือเจ็ดสิบเอ็ด
บอฝากธนาคารไว้สามสิบ
<laughs> อันนี้มุกมัน
บ่ได้มุกเว้าความจริง
เออ
เว้าความจริงครับ
ครับโอ้สงสัยสีหิวแห้ง
นี่ นี่ครับเขากลับมาเล่นจังซี่แหละครับ
อืม
ตัวนี้นี่เตรียมเตรียมสิคอนแล้วนี่ตัวนี้
ครับ
นี่
อันนี้เขาควาได้จักเดือนแล้วครับเนี่ย
ใช่ครับ
ลูกลูกเขาครับ
ลูกเขาบอกครับ ได้ยี่สิบมือครับ
อ๋อ
ได้ยี่สิบมือ
ยี่สิบมื้อโอ้ถือว่าใหญ่เนาะ
ครับผม ครับ
ยี่สิบมื้อ
แต่เฉพาะลูกเนี่ย ไปเลี้ยงต่อเข้าเดียวสี่สิบห้ามื้อเนี่ย ขายตัวละแปดร้อยตัวละเจ็ดร้อยแปดร้อยได้สบายแล้วครับ
ครับ
นั่นก็ขึ้นทุนแล้วครับ
ครับ
มันต่อยอดได้เลยครับนี่ตัวนี้
อืม
พวกนี้ก็บ่มีหยังครับก็เลี้ยงเขาแห้งผู้มีเวลาผู้มีเวลาครับ มานั่งเล่นน้ำเขาจังสี่นี่หาผักหามีมาให้กินนี่ประหยัดครับ
ครับ
ย่ำแรงหอดประหยัดกินหอดห้ำ
แรงอาหารให้กินเฮาก็ถือว่าประหยัดต้นทุนไปนำเนาะ
ครับครับแรงอาหารกับบ่มีหยังกับมีพวกผักพวกน้ำหัวน้ำห้าวเฮานี่แหละครับ
ครับ
สบายสบาย
อืม
นี่ครับ เพราะหมูโตอ่าหมูนี่นะครับท้องแรกลูกเขาสิหน่อย
ครับ
พ่อท้องสองไปนี่ลูกหลายเลยครับ
ให้ลูกดกเลย
ดกเลยครับ
อืม
สายพันธุ์นี่ลูกดกครับเลี้ยงง่ายลูกดกโตไว
ครับ ครับ
มีหอดเบอร์พ่อค้ารับซื้อนะครับ
ครับ
พ่อค้ารับซื้อหมูพ่นกับมีมีในกลุ่มในหยัง
อืม
ขายบ่ยากครับหมูปลาเนี่ยครับขายบ่ยาก
ครับ ถือว่าราคาบ่ตกเนาะ
ครับคันพ่อค้าพ่นมาเหมาพ่นกับเหมายกคอกไปได้เลยไหมครับ
ครับ
พ่นมาเหมาเป็นลูกเหมาหยังไปเขาก็เลี้ยงแต่พ่อแม่พันธุ์ไว้
ครับ
ขายลูกไปครับ
อืม คิดว่าถือว่าตอบโจทย์ของเกษตรกรมั้ยครับ ที่ขันสีเลี้ยงหมูป่า
ตอบโจทย์ครับอันนี้บอกพี่น้องเลยมีเหตุผลเดียวคือว่ามีเวลาครับ
ครับ
อยากมีเวลาให้ลูกให้เมียอยากมีเวลาให้ครอบครัว
ครับ
จักหน่อยหนึ่ง แค่นั้นแหละครับ ปัญหาคือบ่มีเวลา
ครับผม
แต่ถามว่าจะความหักความผูกพันมีบ่มี
เอ่อ
คันว่าที่ซื้อไปขาไปหันนี่ก็ไม่อยากให้หรอกครับ
สงสารเขาเนาะ
สงสารเขาครับเขาอยู่ยังสี่
ครับ
แต่ไปเลี้ยงขายลูกดีกว่าครับได้
อืม
หมูนี่หมูหมูนี่ปั่นถือว่าหมดแล้วครับนี่สบายเลยนี่
ครับ
มาครับมากินลูกครับมา
อ่ะเดี๋ยวให้พี่ต้นนะครับ ฝากช่องทางการติดตามหรือว่าเบอร์โทรเนาะ
ครับผม
อ่า สามารถติดตามในช่องทางไหนเนี่ยแล้วก็เบอร์โทรนะครับ
ครับผมครับ
ครับ อ่า
อ่าถ้าเป็นเบอร์โทรกับ เป็นศูนย์หกห้าสี่เก้าสี่เก้าหนึ่งแปดเก้าครับผม
ครับ
ถ้าเป็นในส่วนของช่องทางการติดติดตามกับมี เพจทุ่งกุลา Channel ครับ YouTube กับทุ่งกุลา Channel TikTok กับทุ่งกุลา
ครับ
Channel ครับ
YouTube กับคนติดตามหลักสามสี่แสนแล้ว
กับพี่น้องพ้นซิโตนนะครับพ้นติดตามอยู่
ครับ
สี่แสนแปดครับ
ครับ
ในเพจกับสี่แสนห้าครับ
สามารถไปศึกษาเรียนรู้ในอ่า คลิปเกษตร
ครับผม
ผสมผสานอื่นๆเนาะ
ครับผมครับ
ของเกษตรเนาะ
ครับ
อ่า มีทุกอย่าง ก็สามารถติดตามพี่ต้นได้ หรือว่าผู้ที่อยากสิมาเหมาคอกก็คือมาเหมาได้เลย
มาเหมาใดครับโทรมาคุยกันครับ
หรือ ครับก็มาอยู่นี่ก็ได้ มาเบิ่งหมูก้อนก็ได้
ครับผมครับ
พิกัดกับบ้านจาน
ครับผม
นะครับตำบลทุ่งกุลา
ครับโทรมาก่อนเลยนะครับเพราะว่า ร่างหาผมบ่ว่าง
ครับ
ร่างหาโทรมาบัดนี้ผมไปถ่ายคลิปอยู่อุดรจังสิ
ครับผม
หรือว่าโทรมาอันรักมาหาบัดนี้ผมไปอยู่อุบลจังสิไหมครับ
ครับ
ครับ
อ่า ครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่ต้นหลายๆครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ